ไอแทงคอหักยังไม่รู้แต่ว่าหนูคอหักแล้ว
นะครับเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับผมเป็นรอบของร่วมสมัยกันด้วยนะครับผมให้วิ่งขึ้นมาร่วมสนุกกันในรอบร่วมสมัยกันนะครับน่าจะเป็นรอบของช่วงท้ายๆกันแล้วนะครับคืนนี้นะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับฝากพวกเราแจ๊สมินแบนด์กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมีงานครั้งคใดนึกถึงความสนุกครั้งคใดนึกถึงพวกเราแจ๊สมินแบนด์ด้วยแล้วกันนะครับติดต่อที่เบอร์โทร
0819481157 ครับ
หรือว่าทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ
ครับผมกองเชียร์วงแจ๊สมินแบนด์นะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับผมก็ฝากพวกเรากันไว้ด้วยนะครับผมมีงานครั้งใดเรียกใช้พวกเราได้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องชาวไลฟ์สดนะฮะชาว อินฟูทุกท่านกันไว้ด้วยนะครับผมวันนี้มีหลายช่องเลยนะครับผมต้องขอบคุณกันด้วยที่เดินทางเข้ามาเผยแผ่วัฒนธรรมของเพชรบุรีนะครับผมเผยแพร่
เผยแพร่ จ้ะ
เผยแพร่เหรอ
เผยแผ่ แผ่ไปไหน
นะครับผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ปิงกันด้วยแล้วกันนะครับผมช่องระบงหวานเจี๊ยบกันด้วยนะครับผมที่ยอดทะลุ10 ล้านวิวนะฮะแล้วก็มอบรางวัลให้กับมือกีตาร์กันแล้วแล้วก็น้องหมูเด้งกันด้วยต้องขอบคุณกันด้วย
10 ล้านวิว หมูเด้งเหรอ ไอ้น้องเพื่อนมันเนี่ย
อ๋อไม่ใช่น้องสุยขอบคุณกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านทุกทีมงานกันเลยนะครับทีนี้นะครับเอ้ารอบนี้แล้วกันนะฮะเป็นรอบของร่วมสมัยกันด้วยทิ้งท้ายเลยครับคืนนี้ครับ
วัยรุ่น ออกมาด้วยกันมาเลยครับมาเลยครับ วัยรุ่นต้องบอกเอาสูงทุกท่านนะครับผมลุกขึ้นมาเลยครับ เดินด้วยกันเด้อ
รอบนี้เป็นรอบโชว์ของแก๊งหมูกระเซ็งไอ้หมูเด้ง
สอนหน้าตาดีส่งเสียงหน่อยเว้ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาพี่น้องจ๋า
วิสวะ อย่าหมดครับ โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้ดูดอกสแวงมาทิ้งไปแรงดูรวดดูรอยฝนมาตกมาห้อยทิ้งเวลาเขาฝากเขาปองคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านก็เลยจากไปเลยโอ้ฮะโอ้ละนอ โอ้ละนอ ทิ้งกันต่อได้ต้องกันต่อได้ต้องกันต่อได้ต้องเฮายังเฮายังดังไม่ยังกูพร้อมแล้ว